สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านที่ผ่านทางเข้ามาดูคลิปนี้ด้วยนะครับ Vee Zone ครับ Arlecchino นะครับเป็นตัวละคร main ดี พี เอส นะครับธาตุไฟถือหอกนะครับสังกัดภูมิภาคฟอนเทนนะครับซึ่งการ rerun มารอบนี้ของ Arlecchino นะครับเป็นการ rerun รอบแรกของตัว Arlecchino เองเนื่องจากตัว Arlecchino นะครับไม่ใช่ตัวละครใหม่แล้วนะครับข้อมูล skill ต่างๆรวมถึง mechanic ในการเล่นนะครับผมเชื่อว่าผู้เล่นส่วนใหญ่ก็น่าจะรู้กันดีอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้วในคลิปนี้นะครับผมจะมาไกด์รีวิวตัว Arlecchino แบบคร่าวๆนะครับพอเป็นพอสังเขปครับรวมถึงเป็น trick การเล่นเล็กๆน้อยๆนะครับ โดยการ build artifact ของตัวละครนี้นะครับเราก็จะมองหา stat หลักๆก็คือ เอ ที เค นะครับรวมถึง Crit Rate Crit Damage เหมือน Main ดี พี เอส ทั่วไปนะครับแต่ อาจจะมีความยากในการ build นิดหน่อยนะครับเนื่องจากตัว Arlecchino นะครับต้องการ stat หลายๆอย่างนะครับ Crit Rate ก็จำเป็นนะครับ Crit Damage ก็ด้วยนะครับรวมถึง Artifact เองนะครับก็ มีเซตประจำตัวของตัวเองแต่ไม่คุ้มเลยต่อการฟาร์มนะครับโดยเราจะมาไล่ไปตามแต่ละหัวข้อนะครับซึ่งหัวข้อแรกที่จะจะพูดถึงนะครับก็คือพรสวรรค์ของ Arlecchino นะครับโดยการที่เราจะอัพนำเป็นอย่างแรกนะครับนั่นก็คือการโจมตีปกตินะครับรองมาก็ skill ulti นะครับแล้วก็ skill ธาตุนะครับส่วนพรสวรรค์ติดตัวนะครับ ก็ไม่จำเป็นจะต้องซีเรียสมากนะครับเนื่องจากบอกตามตรงว่าไม่ค่อยมีประโยชน์นะครับ แต่จะมีในหัวข้อสุดท้ายนะครับนั่นก็คือพรสวรรค์ติดตัวที่สามนะครับหลังจากที่ Arlecchino นะครับเข้าสู่การต่อสู้นะครับ Arlecchino จะได้โบนัสความเสียหายไฟมาเลยฟรี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโดย Arlecchino ของผมนะครับจะมี เอ ที เค อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับแล้วก็มี crit rate อยู่ที่ เจ็ดสิบห้า นะครับ crit damage อยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ นะครับเกือบ สองร้อย แล้วก็มีฟื้นฟูพลังงานอยู่ หนึ่งร้อยสิบสี่ นะครับติ๊กไปตรงนี้ก่อนเลยนะครับว่าฟื้นฟูพลังงาน หนึ่งร้อยสิบสี่ นี่คือไม่พอนะครับ Arlecchino นะครับควรมีฟื้นฟูพลังงานขั้นต่ำอย่างน้อยนะครับเอ่อหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับขึ้นไปนะครับความจริงแล้วหนึ่งร้อยยี่สิบนี่ก็มินๆนะครับเป็นไปได้ก็อยากให้มี base อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบนะครับส่วนเซต artifact ที่แนะนำนะครับดีที่สุดเลยนะครับก็คือเซตนี้นะครับ เอ่อเซตสองนะครับจะเพิ่มพลังโจมตี สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนเซตสี่นะครับก็จะมี mechanic เกี่ยวกับการเอ่อเพิ่มขึ้นหรือลดลงของบ่วงพันธะชีวันนะครับซึ่งเป็นแหล่งที่มาหลักของ damage ของ Arlecchino นะครับแต่อย่างที่ได้เกริ่นไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับว่า เซตประจำตัวของ Arlecchino นะครับไม่ค่อยคุ้มต่อการปรับเท่าไหร่นะครับเนื่องจาก artifact อีกเซตหนึ่งที่อยู่ในดันเดียวกันนะครับไม่ค่อยมีใครใช้นะครับโดย Arlecchino ของผมนะครับในปัจจุบันนี้นะครับสวมใส่เซต Gladiator นะครับซึ่งเซตสองชิ้นจะให้ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ พลังโจมตีเหมือนกันนะครับแล้วก็สี่ชิ้นนะครับก็จะเพิ่ม damage การโจมตีปกตินะครับเนื่องจาก Arlecchino นะครับ damage หลักของเขาจะมาจากการโจมตีปกตินะครับ Artifact Gladiator นะครับจะมีความห่างจากเซตประจำตัวนะครับใน stat ที่เท่าๆกันนะครับหมายถึง crit rate และ crit damage ในปริมาณที่เท่ากันนะครับกับเซตประจำตัวนะครับจะมีความห่างของ damage ราวๆ เอ่อเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งสำหรับผมนะครับ ความห่างแค่นี้ไม่เพียงพอต่อการไปฟาร์มดัน artifact ที่เกลือขนาดนั้นนะครับสำหรับผู้เล่นท่านไหนก็ตามนะครับ ที่มีทรัพยากรใน ไอ ดี เหลือๆนะครับ แล้วอยากขับ damage ของ Arlecchino ให้สุดเท่าที่จะสุดได้นะครับ ก็ขอให้สู้ๆนะครับ เนื่องจาก artifact ดันนั้นเป็นดันที่ค่อนข้างเกลือนะครับ สำหรับอาวุธของ Arlecchino นะครับ แน่นอนว่าดีที่สุดก็จะต้องเป็นประจำตัวนะครับ ส่วนผู้เล่นสาย budget นะครับ ก็มีให้เลือกหลายชิ้นเลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่นหอก บี พี อันนี้นะครับ ซึ่งจะดีกับ Arlecchino ที่เล่นในทีมระเหยหรือละลายนะครับหรือทีมที่เกี่ยวกับปฏิกิริยาธาตุนะครับ ของชิ้นนี้ก็ถือว่าเหมาะนะครับ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งนะครับที่แนะนำก็เป็นชิ้นนี้ซึ่งให้ค่าออฟรองเป็นอัตราขีดเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีการเพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวละครที่ถือด้วยนะครับ ก็ถือว่าดีส่วนตัวผมแล้วนะครับ ผมถือเป็นหอกไวเทเซลนะครับ ซึ่งเป็นหอกที่สามารถหาได้ทั่วไปนะครับ ไม่ว่าจะเปิดตามกล่องนะครับ แล้วก็สุ่มได้จากกาชานะครับ ก็ถือว่าเป็นหอกที่เหมาะกับ Arlecchino นะครับ แต่ข้อเสียก็คือพลังโจมตีมันค่อนข้างต่ำนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วในทีมก็ควรมีตัว buff พลังโจมตีนะครับ ซึ่งทีมที่คุณผู้ชมกำลังดูอยู่ตอนนี้นะครับ เป็นทีมที่ผมใช้เล่น Arlecchino เป็นประจำนะครับ อธิบายทีมก็เบนเน็ตนะครับ จะมีหน้าที่ในการออกมากด ulti นะครับ เพื่อที่จะเพิ่มพลังโจมตีนะครับ แล้วก็คาสึฮะนะครับ กระจายธาตุลดต้านทาน แล้วก็ buff โบนัสธาตุนะครับ ส่วนโมนานะครับ จะถือสมุดมังกร buff เอ ที เค ให้กับ Arlecchino อีกต่อหนึ่งนะครับ แล้วก็เซตที่โมนาใส่ก็จะเป็นเซต Tenacity นะครับ หลังจากที่โมนากด ulti นะครับ ก็จะวาง skill ธาตุทิ้งไว้นะครับ แล้วก็กดสลับตัวออกนะครับ หลังจากนั้นเมื่อ skill ธาตุโจมตีโดนศัตรูนะครับ ก็จะได้โบนัสพลังโจมตีเพิ่มขึ้นอีกประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เริ่มมาก็ใช้ Arlecchino นะครับ กดแปะ skill ธาตุทิ้งไว้นะครับ หลังจากนั้นก็ใช้เบนเน็ตนะครับ ทุบพื้นครับคาสึฮะกระจายธาตุนะครับ ลบตามฐานแล้วก็ buff โบนัสธาตุนะครับ หลังจากนั้นก็กด ulti โมนานะครับ แล้วก็ทิ้ง skill ธาตุไว้นะครับ stat ก็จะเพิ่มขึ้นมาเป็นทวีคูณเลยนะครับ เอ ที เค เพิ่มขึ้นมาเป็น สามพันสี่ร้อย นะครับ แล้วก็ได้โบนัสธาตุเพิ่มขึ้นมาเป็น หนึ่งร้อยสามสิบหก นะครับ หลังจากนั้นเราก็ทำยาวๆเลยนะครับสำหรับทีมของ Arlecchino นะครับ ในทีมที่ผมเล่นอยู่นะครับ เนื่องจากอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะครับ Arlecchino ของผมค่อนข้างจะ ขาด เอ ที เค นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็แทบจะขาดเบนเน็ตไม่ได้เลยนะครับ รวมถึงคาซึฮะนะครับ ก็ค่อนข้างจะเป็นตัวละครที่มีคุณค่ากับทีมมากนะครับ ในตำแหน่งของคาซึฮะนะครับ คุณผู้ชมสามารถเปลี่ยนเป็นคาโรเรนได้นะครับ ส่วนเบนเน็ตอยากให้ fix เอาไว้นะครับ เนื่องจาก สเกลพลังหลักๆของ Arlecchino นะครับ จะอิงจาก เอ ที เค นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเบนเน็ตก็ค่อนข้างจะจำเป็นกับ Arlecchino มากๆนะครับ รวมถึงตัวคาซึฮะเองที่ออกมาช่วย buff โบนัสธาตุนะครับ ในกรณีที่คุณผู้ชมอาจจะมี เอ ที เค ติดตัวค่อนข้างน้อยนะครับ เนื่องจากตัว Arlecchino นะครับ ควรจะมี เอ ที เค ขั้นพื้นฐานก่อนที่จะได้รับ buff ใดๆนะครับ ควรจะมีติดตัวสัก สองพัน นะครับ ส่วนคุณผู้ชมที่อาจจะทำไม่ถึงนะครับ คุณผู้ชมก็อาจจะเปลี่ยนถ้วยเป็นถ้วย เอ ที เค เปอร์เซ็นต์แทนนะครับ หลังจากนั้นเราก็ค่อยมาหวังโบนัสธาตุจาก passive ติดตัวของตัว Arlecchino เองนะครับ อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะครับ หลังจากที่คุณผู้ชมเข้าสู่การต่อสู้นะครับ คุณผู้ชมก็จะได้โบนัสความเสียหายไฟมาเลยฟรีๆ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จาก passive ติดตัวของตัว Arlecchino เองนะครับ แลกจากการแลกกับการที่ตัว Arlecchino จะไม่สามารถรับ heal จากใครได้เลยนอกจาก skill ulti ของตัวเองนะครับ ในการทดสอบครั้งนี้นะครับ ผมได้เปลี่ยนจากถ้วยโบนัสความเสียหายไฟนะครับ เปลี่ยนเป็นถ้วยพลังโจมตีแทนนะครับ หลังจากนั้นหลังจากที่ได้รับ buff จากเบนเน็ตนะครับ พลังโจมตีก็จะกลับมาเท่าเดิมนะครับ เนื่องจากผมได้เปลี่ยนโบนัสออกนะครับ แต่ว่าโบนัสความเสียหายไฟก็จะลดเหลือ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งได้จากการ swirl ธาตุนะครับ การโบนัส buff โบนัสธาตุของตัวคาซึฮะด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วในส่วนของถ้วยนะครับ Arlecchino สามารถเลือกใส่ได้ทั้งถ้วยพลังโจมตีนะครับ แล้วก็ถ้วยโบนัสธาตุนะครับ คุณผู้ชมก็สามารถเลือกปรับเปลี่ยนได้นะครับ ขึ้นอยู่กับ stat ของถ้วยด้วยนะครับ แล้วก็รวมถึงเพื่อนร่วมทีมของ Arlecchino นะครับ ซึ่งที่อยากจะให้ fix ไว้ก็จะมีเบนเน็ตนะครับ แล้วก็คาซึฮะนะครับ หลังจากนั้นอีกตัวหนึ่งก็อาจจะเป็นปูจงนะครับ เพื่อเสริมความปลอดภัยให้กับตัว Arlecchino นะครับ เนื่องจาก passive ติดตัวนะครับ ที่เราได้โบนัสความเสียหายไปมาฟรีๆก็จริงนะครับ แต่ว่าก็จะแลกกับการที่ Arlecchino จะไม่สามารถ heal ได้เลยนะครับ การที่มีโล่ของปูจงนะครับ คอยลดต้านทานธาตุให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ช่วยเสริมความปลอดภัยให้กับตัว Arlecchino เองก็ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวละครที่คุ้มที่จะเอามาใส่ในทีมนะครับ นอกเหนือจากตัวละครที่ผมได้กล่าวมานะครับ หากคุณผู้ชมไม่มีตัวละครคาซึฮะนะครับ คุณผู้ชมก็สามารถที่จะใส่ซูโครสเข้ามาแทนได้นะครับ ในตำแหน่งของคาซึฮะนะครับ รวมถึงถ้าเกิดคุณผู้ชมไม่มีปู่จงลี่นะครับ คุณผู้ชมก็อาจจะใส่เป็นซิงชิวนะครับ มาช่วยทำระเหยนะครับ มาทำปฏิกิริยานะครับ แต่ตรงนี้ขอโน้ตไว้ก่อนเลยว่า ถ้าหากคุณผู้ชมไม่ได้ใส่อาวุธที่ผมได้แนะนำไปข้างต้นนะครับหมายถึงอาวุธ บี พี นะครับ ที่จะช่วยเกี่ยวกับเรื่องของปฏิกิริยาธาตุนะครับ คุณผู้ชมก็อาจจะหวัง damage จากการทำปฏิกิริยาธาตุของ Arlecchino ไม่ค่อยได้นะครับ เนื่องจากตัว Arlecchino นะครับ ค่อนข้างจะหิว cri นะครับ ทั้งตัว cri rate นะครับ ก็ไม่ควรที่จะต่ำกว่า เจ็ดสิบ นะครับ รวมถึง cri damage ก็แนะนำให้ สองร้อย up up นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ การที่คุณผู้ชมจะมาต้องมานั่งหาความชำนาญธาตุที่ซึ่งจะเป็นแหล่งหลักของการทำปฏิกิริยาธาตุนะครับ damage จะนับจะคิดจากชำนาญธาตุนะครับ การที่จะ balance artifact ให้ไปลงชำนาญธาตุรวมถึง cri rate และก็ cri damage อีกนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วมันก็ค่อนข้างยากนะครับ ที่จะให้จบในกระบวนการการตีบวก artifact แต่เพียงอย่างเดียวนะครับ ถ้าหากคุณผู้ชมต้องการที่จะให้ Arlecchino มี damage นะครับ ในการที่จะทำปฏิกิริยาธาตุนะครับ คุณผู้ชมก็อาจจะต้องไปหวังในแหล่งอื่นนะครับ นอกเหนือจาก orb ของ artifact นะครับ เนื่องจาก orb ของ artifact นะครับ เต็มกลืนแล้วนะครับ ที่เราจะ balance cri rate cri damage นะครับ รวมถึง เอ ที เค นะครับ ไหนจะค่าฟื้นฟูพลังงานอีกนะครับ เนื่องจาก Arlecchino นะครับ ไม่สามารถที่จะรับ heal จากใครได้นะครับ รวมถึง skill ulti ของ Arlecchino ก็ถือว่ามีตัวคูณที่เยอะนะครับ ถ้าหากคุณผู้ชมสามารถที่จะปั้น stat ดีๆนะครับ ดีดนิ้วทีนี้ก็คือ อาจจะติดแสนได้สบายๆเลยนะครับจากการฮิวของตัวเองนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับการที่ balance artifact ของ Arlecchino นะครับจะให้ลง stat ใด stat หนึ่งโดยสุดทางเลยนี่แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับถ้าหากคุณผู้ชมขาด stat หนึ่ง stat ใดนะครับคุณผู้ชมก็อาจจะไปหวังพึ่งจาก orb ของอาวุธแทนที่จะเอาทั้งหมดมายำรวมกับ orb ของ artifact นะครับเนื่องจากจะทำให้จบในการตีบวก artifact อย่างเดียวนี้จัดว่าลำบากนะครับโดยรวมแล้วนะครับ Arlecchino นะครับควรจะมี crit rate ติดตัวสัก เจ็ดสิบ นะครับ ส่วน crit damage นะครับดันสูงที่สุดเท่าที่จะสูงได้นะครับ เอ ที เค ก่อนที่จะได้รับ buff นะครับจากช่องทางใดก็ตามนะครับควรจะมีติดตัวอย่างน้อยนะครับ สองพัน นะครับแล้วก็ค่าฟื้นฟูพลังงานนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ บวกกำลังดีครับแล้วก็อีกค่าหนึ่งที่ก็สำคัญนะครับแต่ว่าค่อนข้างจะยากหน่อยนะครับหลังจากที่คุณผู้ชม balance stat อย่างอื่นแล้วนะครับการที่จะเอามาลงชำนาญธาตุนะครับก็ค่อนข้างยากนะครับแต่หากคุณผู้ชมทำได้นะครับทำสัก สองร้อยกำลังโอเคแล้วครับ สรุปการเล่น Arlecchino แบบเข้าใจง่ายที่สุดนะครับเปิดสนามมานะครับเราเปิดด้วย Arlecchino ตลอดนะครับเราก็จะกด skill E ของ Arlecchino นะครับเพื่อแปะ mark หรือแปะกากบาทไว้กับตัวมอนนะครับหลังจากนั้นเราก็สลับตัว Arlecchino ออกนะครับเปลี่ยนมาเป็นเพื่อนร่วมทีม set up ทุกอย่างให้เรียบร้อยนะครับหลังจากนั้น mark ที่แปะอยู่กับตัวมอนนะครับก็จะเติบโตนะครับสังเกตง่ายๆว่าจาก mark ที่มันเป็นกากบาทเล็กๆนะครับก็จะขยายตัวใหญ่ขึ้นนะครับหลังจากนั้นเราก็สลับตัวกลับมาเป็น Arlecchino นะครับแล้วก็ดูด mark โดยการคลิกซ้ายค้างนะครับหลังจากนั้นก็ไล่ฟันจนกระทั่งจบ rotation นะครับหากมอนยังไม่ตายเราก็วน rotation ใหม่ทำแบบนี้ทุกครั้งนะครับส่วนเรื่องทีมของ Arlecchino นะครับมันมีเยอะแยะมากมายนะครับคุณผู้ชมสามารถหยิบ Arlecchino ไปเล่นกับทีมไหนก็ตามที่ต้องการตัว Main ดี พี เอส ธาตุไฟนะครับสามารถหยิบไปเล่นได้หมดเลยนะครับเพียงแต่นะครับคุณผู้ชมก็อาจจะดูความเข้ากันได้ของตัวละครนั้นๆด้วยนะครับยกตัวอย่างเช่น ทีมของฟูรินะนะครับ Arlecchino เล่นกับฟูรินะถามว่าเล่นได้ไหมก็เล่นได้นะครับแต่ว่าก็หนังชีวิตพอสมควรนะครับเนื่องจากตัวฟูรินะเองนะครับจะคอยเขมือบเลือดของเพื่อนร่วมทีมนะครับแล้วอย่างที่เรารู้รู้กันดีนะครับว่า Arlecchino ไม่สามารถที่จะคิวผ่านเพื่อนร่วมทีมได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าหากเล่นฟูรินะนะครับก็ควรจะมีตัวโล่หนึ่งตัวนะครับอยู่ในทีมนะครับแล้วก็ควรจะทำค่าฟื้นฟูพลังงานนะครับให้เพียงพอต่อการกดในทุกๆ rotation ที่วนกลับมาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็อาจจะต้องเราระมัดระวังเรื่องค่าฟื้นฟูพลังงานเป็นพิเศษนะครับแล้วก็ยังมีทีมอื่นๆให้เล่นอีกนะครับอย่างเช่นทีม Overload ของเชฟรูทนะครับแล้วก็ทีม Burning นะครับจริงๆก็เล่นได้หมดนะครับเพราะฉะนั้นแล้วคุณผู้ชมก็ลอง ศึกษา mechanic การเล่นของตัวละครให้ดีๆรวมถึงหาความเข้ากันได้ของตัวละครนั้นๆที่จะออกมาเล่นด้วยนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเหตุผลที่ผมไม่พูดถึงเรื่องของกลุ่มดาวเลยนะครับเพราะว่าผมเป็นผู้เล่นสายฟรีนะครับและผมก็ไม่สนไม่แคร์นะครับเนื่องจากตัว Arlecchino นะครับก็เก่งตั้งแต่ สี่สิบ แล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดคุณผู้ชมมีประสงค์ว่าอยากจะกดกลุ่มดาวเพิ่มนะครับคุณผู้ชมก็สามารถที่จะไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับและนี่ก็คือเนื้อหาทั้งหมดของคลิปนี้นะครับเนื่องจาก Arlecchino นะครับเป็นตัวละครที่ออกมาพักใหญ่ๆแล้วนะครับออกมาตั้งแต่ เจ็ดแปดเดือนที่แล้วนะครับ แล้วก็มีช่องที่เขาทำไกด์ตัวละครนี้ไว้อย่างละเอียดยิบเลยนะครับ ผมก็เลยรู้สึกว่าผมก็ไม่มีความจำเป็นจะต้องทำให้มันละเอียดอะไรมากนะครับ และถ้าเกิดคุณผู้ชม balance stat นะครับตามที่ผมได้นำเสนอไปในคลิปนี้นะครับ Arlecchino ของคุณผู้ชมนะครับ ก็จะเก่งเพียงพอที่จะผ่านคอนเทนต์ End Game ไปได้แล้วนะครับ แล้วก่อนที่จะจากกันไปนะครับ ผมขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ ที่ดูมาจนถึงจุดๆนี้นะครับ แล้วก็ขอฝากคุณผู้ชมนะครับเอื้อมมือลงไปกดไลค์ให้กับคลิปนี้นะครับ แล้วก็กด subscribe ให้กับช่อง Vee Zone ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ